เราสวดมนต์มาก็เยอะเนาะ ใครสวดมนต์กันทั้งนั้นใช่ไหม เช็คตรวจสอบดูหรือยังว่าสิ่งที่สวดเป็นพุทธวจนะหรือเปล่า ยังไม่ได้เช็คเหมือนกันเนาะ ตกลงแล้วพระตถาคตสวดอะไร พระตถาคตของเราเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่ออยู่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียว พระองค์สวดกฎอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองยังไม่ต้องไปสวดอะไรมากสวดตามพระพุทธเจ้า อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่คือกฎธรรมชาติทั่วโลกธาตุตกอยู่ภายใต้กฎนี้และกฎนี้ เมื่อมาเรียงร้อยต่อกัน ตามเหตุปัจจัย จะรวมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท พระองค์ก็สวดตรงนี้ด้วย เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานภพชาติชรามรณะไล่มาจนความแก่เจ็บตาย นี่คือลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตายนั่นเองตายเกิดมาได้อย่างไร ศาสดาสวดตรงนี้และสวดลำดับเหตุของการดับไปของความตายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป ไล่มาสลายนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะดับ ความตายดับไปได้เพราะเหตุปัจจัยตรงนี้ พระตถาคตสวดตรงนี้เมื่ออยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวไม่ถึง5 นาทีสวดเสร็จแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ เดินตามรอยพระบาทศาสดาเราก็เดินตามนี้ตรงเป๊ะ ใครบอกผิดสอนไม่ตรงกับศาสดาต้องกลับมาให้ตรงกับศาสดาไม่ใช่ให้ศาสดาเปลี่ยนไปเหมือนของท่านเพราะท่านเป็นลูกศิษย์ตถาคตถูกต้องไหม ต้องรู้ว่าใคร ที่นี่ใครใหญ่พระผู้มีพระภาคเจ้าใหญ่ พระองค์เป็นพระสังฆบิดาของภิกษุทุกรูปในโลกเป็นคนแรกที่ประกาศธรรมะตรงนี้อริยสัจสี่ให้เราดูนิดนึงไปดูสายเกิด เราจะได้เข้าใจว่าอิทัปปัจจยตามันเกี่ยวอะไรกับปฏิจจสมุปบาท เมื่อกี้เราจำได้ใช่ไหมสี่บรรทัดเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นมาดูนะ โยมรู้จักผัสสะใช่ไหมผัสสะ เมื่อผัสสะมี เวทนาย่อมมี นะเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาย่อมเกิดขึ้น เมื่อผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจะดับไปอย่างนี้ ดังนั้นเวลาโยมมีตากระทบรูปหูกระทบเสียงสิ่งที่จะตามมาคือเวทนาพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเห็นนะ ทุกคนตรวจสอบได้เพราะมีลูกตาเหมือนกันนะทุกคู่ มีหูเหมือนกันมีอายตนะฝรั่งเหมือนกันไหมเหมือนแขกเหมือนไหมเหมือน ขอให้เป็นมนุษย์ขอให้มีลูกตาเหมือนแน่นอน คือความจริงไงเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเนี่ย เพราะเวทนามีตัณหาจึงมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนาตัณหาจึงเกิดขึ้นถ้าเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งเวทนาตัณหาจึงดับไป โยมไปเดินห้างตาไปกระทบเสื้อ แหมพอใจเวทนาเกิด เกิดอะไรตัณหาความอยากได้ ใช่ไหม ตรวจสอบได้เลยเดินห้างยังตรวจสายปฏิจจาได้เลยเห็นนะ และถ้าโยมสามารถดับเวทนา ตัณหาเกิดได้ไหม ไม่ได้พอโยมพอใจเสื้อตัวนี้ แต่เข้าไปดูใกล้ๆอ้าวเสื้อขาดนี่นา โยมหมดความพอใจเลยตัวนี้ไม่เอาวาง ตัณหาหมดไปเลยเห็นนะไม่อยากได้ละเพราะอะไร เพราะเราเห็นอาทีนวะคือโทษของมัน จะเกิดการปล่อยวางดังนั้นบุคคลใด มาตามเห็นโทษของสิ่งใดบุคคลนั้นจะถอนอุปทานในสิ่งนั้นได้ เราจึงต้องตามเห็นโทษของรูปกายคือมันเน่าเปื่อยผุสลายเป็นอุจจาระปัสสาวะ เหลือแต่กระดูกเอ็นน้ำเลือดน้ำเหลืองแล้วก็ปรุงไป เพื่อให้เห็นโทษของมันเข้าใจไหม นี่แหละ ดังนั้นปฏิจจสมุปบาทตลอดสายนี้จึงประกอบด้วยอิทัปปัจจยตาแต่ละคู่แต่ละคู่ใช่ไหม และแต่ละคู่นี้เชื่อมโยงกันคู่นี้สลายนะ เป็นเหตุ ให้เกิดมีผัสสะ ตรงนี้ผัสสะให้เกิดเวทนาแนวทะแยงนี่มันเชื่อมกันเห็นไหม ดังนั้นตรงนี้จึงเกี่ยวพันกันทั้งหมดเหมือนโซ่เนี่ยคล้องกันไว้หมดเลยจึงเป็นสายปฏิจจะ <coughs> ถ้าสลายนะคืออะไร คืออายตนะภายในหกภายนอกหก ตา หูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตากระทบรูปหูกระทบเสียง หกคู่จึงเป็นผัสสะ ถ้าสลายตนะไม่มีผัสสะมีได้ไหม ไม่ได้ เป๊ะเลย นี่พูดเรื่องความจริงเลย ถอยขึ้นไปอีกก็ได้ แล้วสลายตนะมันเกิดมาจากอะไร ลูกตามันเกิดจากอะไร ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมใช่ไหมนั่นคือตัวนามรูปใช่ไหม นี่ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะถูกต้องไหมเป๊ะ นี่พระเจ้าลากไปถึงตัวธาตุเลยทั้งก้อนกายเอามาจากธาตุอะไรดินน้ำไฟลม ความเป็นเราไม่ได้มีแค่ก้อนกาย มีเวทนาสัญญาสังขารนั่นคือตัวนามจึงมีนามรูปตัวธาตุต้องมีก่อนสลายนะจึงมี และนามรูปเนี่ยตัวธาตุมีเพราะอะไรมีเพราะวิญญาณเข้าไปรู้มัน วิญญาณเป็นธาตุรู้ ถ้าไม่มีวิญญาณเข้าไปรู้ นามรูปก็เท่ากับไม่มีของมันมีอยู่ แต่ถ้าจิตไม่เข้าไปจับก็ไม่มี ความเป็นเราเนี่ย มันมีทั้งความคิดอดีตอนาคตสุขทุกข์ขณะที่โยมรู้ลมหายใจอยู่เนี่ย ไม่ได้คิดอะไร ตัวธาตุต่างๆมันก็ยังมีอยู่นะแต่จิตไม่ไปรับรู้เท่ากับมันไม่มี เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก สักพักหลุดไปคิด ขณะที่หลุดไปคิดไม่รู้ลมแล้วนะ เห็นนะ ขณะที่หลุดไปคิดไม่รู้ลม เพราะจิตเปลี่ยนการรับรู้ไปรับรู้นามธรรมการรับรู้ลมหายใจคือรูปธาตุจึงดับนามเกิด ดึงจิตกลับมาที่ลมนามดับรูปเกิด เห็นการเกิดดับรูปนามแล้วเห็นไหม ตัวธาตุมีอยู่แต่จิตไม่เข้าไปรู้มันก็ไม่มี การมีของธาตุคือนามรูปนั้นๆจึงมีเพราะการรับรู้ของวิญญาณนั่นเอง และทั้งหมดนี้มีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ทั้งหมดนี้ถูกเรียกว่าสังขารทั้งหลายมีเพราะไม่รู้นั่นเอง นี่เป็นอย่างนี้สายปฏิจจะ ลองไล่กัน ต้องจำให้ขึ้นใจก่อนนะเนี่ยต้องอยู่ในหัวเลยพระองค์จึงบอกว่าพุทธวจนะคำของตถาคต ต้องทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระองค์จึงไม่ให้เราไปฟังคำของคนอื่นเลย พระองค์ตรัสไว้เองว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลาสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน คำสาวกคำที่แต่งใหม่อย่าไปฟังอย่าไปศึกษาอย่าไปเล่าเรียน ศาสดาบัญญัติไว้ พระสูตรนี้เราไม่เคยทราบอาตมาก็ไม่เคยทราบ เข้าวัดมาตั้งแต่ปี 22 ก่อนบวช14 ปีบวชมาแล้ว4 ปี ยังเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งมาศึกษาเมื่อ10 กว่าปีนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนกันหมด เพราะเราศึกษาแต่คำของสาวก เราเลยไม่รู้ว่าพระตถาคตสั่งอย่างไรบ้างนี่เป็นปัญหาของพระและก็ อุบาสกอุบาสิกาทุกคนเลยใน พุทธบริษัทเรา และพระองค์ตรัสกลับกันว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใด ที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน เห็นไหม ถ้าพระสูตรนี้ชาวพุทธเราหนักแน่นในตรงนี้เนี่ยเราจะศึกษาคำตถาคตกันทั้งหมดแน่นอนอาตมาเชื่อ เพราะไม่มีใครอยากคัดค้านคำพระผู้มีพระภาคเจ้า คำของพระศาสดาที่ออกมาจากปากเนี่ยเป็นถ้อยคำที่ไม่มีข้อผิด พระตถาคตตรัสไว้กับอคิเวสนะว่าอคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในโดยแท้ นั่นคือพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว คำแรกจนกระทั่งคำสุดท้ายเลยนะ นี่คือความสามารถของตถาคตที่เราเองไม่ค่อยจะทราบกัน ความสามารถอีกอย่างพระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำพระตถาคตขัดแย้งกันไม่ได้ดังนั้นสายนิกายมีในศาสนาพุทธได้ไหม มีไม่ได้ มีไม่ได้ มีหนึ่งเดียวพุทธศาสนาต้องมีหนึ่งเดียวคือธรรมวินัยที่ พระตถาคตบัญญัติไว้ดีแล้ว จักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยกาลล่วงไปแห่งเรา นอกจากนั้นคำพระตถาคตยังเป็นอากาลิโกคือถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา เหมือนปฏิจจสมุปบาท พูดมาพระองค์พูดมา 2,000 กว่าปี อาการจิตมนุษย์เมื่อ 2,000 กว่าปีก็มีอย่างนี้มนุษย์เมื่อ 2,000 กว่าปีก็มีลูกตาใช่ไหมมีหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเรา และจะเกิดผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปาทานเหมือนกันไหมเหมือนกันผ่านมา 2,000 กว่าปีมนุษย์ยังมีอย่างนี้เหมือนไหมเหมือนฝรั่งมีไหม แขกมีไหมมีนะอาตมาไปบรรยายให้อิสลามยังชอบเลยไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะเรื่องนี้นะ เพราะอิสลามก็ปฏิเสธไม่ได้นี่เหมือนกัน ดังนั้นธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตน และเป็นสิกขีภูโตคือเป็นพยานในตนเองได้ เป็นพยานเราได้ใครจะมาบอกไม่จริงไม่ฉันเห็นกับตากับจิตของฉันเลย เป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมา หลักกรรมสี่อย่างที่พระโสดาบันจะต้องละได้คืออะไร 1. กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล 2. กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล 3. กรรมไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น 4. กรรมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ แล้วกรรมเกิดจากอะไร ตอบได้ไหมกรรมเกิดจากอะไรชาวพุทธทั้งหลายนะ พระตถาคตบอกว่ากรรมเกิดจากผัสสะสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี่แหละ ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่จริงสมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย ใครพูดอย่างนี้ตามพระตถาคตก็จะไม่ถูกตำหนิเพราะชื่อว่ากล่าวตรงตามที่พระตถาคตกล่าว ถอยรถไปทับลูกสุนัขตายไม่ได้เจตนานี่บาปไหม เป็นกรรมไหม บ้างก็ว่าเป็นบ้างก็ว่าไม่เป็นตกลงแล้วเป็นหรือไม่เป็นกันแน่เป็นไหมเป็นเหรอ เป็นแต่เล็กน้อย เพราะเหตุอะไร เพราะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาไม่ใช่ เอาไปดูกรรมคืออะไร เรื่องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกรรม6อย่าง พระตถาคตตรัสไว้ อันดับแรกต้องรู้ว่ากรรมคืออะไร ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ โยมไม่มีเจตนาเป็นกรรมไหมไม่เป็น กรรมไม่เจตนาโยมลองไปสแกนดูไม่เคยพระตถาคตไม่เคยพูดเรื่องกรรมไม่เจตนาไม่มี เพราะพระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมและเหตุเกิดของกรรมก็คือตัวนี้ นะนิทานะสัมภวะแปลว่าเหตุเป็นแดนเกิด ก็คือผัสสะ เหมือนกับพระสูตรเมื่อกี้ไหมเหมือนกันคำตถาคตจะสอดรับกัน ไม่มีการขัดแย้งกันทั้งสิ้น นะ เพราะนั้นถ้าเป็นคำพระศาสดาจะขัดแย้งกันไม่ได้ จะสอดรับกันทั้งหมด และแก้กรรมได้ไหมตกลงแก้กรรมได้ไหม นะ ได้ บางก็บอกไม่ได้ ไปดูพระสูตรนี้ กรรมแก้ได้ไหม อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมนี่ไงกรรมแก้ได้ด้วยมรรคมีองค์8 วิธีเดียว โยมจะไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายนอนในโลงผ้าขาวคลุมรดน้ำมนต์ ไม่มีทางแก้ได้ กลับมากรรมยังเหมือนเดิม นะ นั่งรถไปสักไกลเลยไปนั่งแก้กรรมกลับมากรรมเหมือนเดิมตกลงแล้วไปเสียเปล่าเสียเปลืองน้ำมันเปลืองเงินใช่ไหม เพราะอยู่บ้านนั่งเจริญอนาปารู้ลมเข้าลมออกมรรคมีองค์แปดรักษาศีลให้ดีนั่งสมาธิสำเร็จประโยชน์แล้ว และนี่คือคำของศาสดาของเรา นะ ดังนั้น มันท้าทายความเชื่อเราณปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะโยมนะ เพราะเราไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะ ดังนั้นพุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดาของเราโดยตรง ไม่ใช่ว่าเรื่องยากหรือเรื่องง่ายมันคือเรื่องความจริงที่เราชาวพุทธต้องรู้ จะได้ปฏิบัติถูกต้อง มาดูว่าอริยะคือประเสริฐ อัตถังก็คือ8คิกมัคก็คือหนทางนะทาง8ประการอันประเสริฐนี้นั่นเองเป็นกัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความนิโรธดับแห่งกัมมะกรรมตรงๆเลย ข้อปฏิบัติ8ข้อนี้คืออะไร2ข้อแรกสงเคราะห์ในส่วนของปัญญา3ข้อกลางสงเคราะห์ในส่วนของศีล3ข้อท้ายสงเคราะห์ในส่วนของสมาธิ นั่นคือปัญญาศีลสมาธินั่นเอง ถ้าพระองค์ตรัสเหลือ3จะพูดศีลสมาธิปัญญาเอาศีลขึ้นก่อน ถ้าพูดย่อมรรค 8เหลือ2จะพูด สมาธิขึ้นก่อนคือสมถะกับวิปัสสนา ไม่พูดเรื่องศีล เพราะขณะที่สมาธิสมบูรณ์ศีลครบแล้ว นะกายวาจาไม่ผิดอะไรขณะที่โยมนั่งสมาธิกายวาจาบริสุทธิ์มรรค 8สมบูรณ์ นี้เป็นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้อง วิธีเดียวไม่มีวิธีอื่นมีพระสอนเยอะไหมเนี่ยน้อยนะ เรียกโยมมาแก้กรรมบอกโยมต้องปฏิบัติมรรคมีองค์8หาไม่ค่อยเจอนะ ตกลงแล้วคนอื่นแก้กรรมให้โยมได้ไหม ไม่ได้โยมต้องกลับมาแก้เองด้วยการฝึกกายอย่างนี้วาจาอย่างนี้ใจอย่างนี้ ใช่ไหม เห็นการเกิดดับคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือทิ้งความคิดอกุศล3อย่างกามพยาบาทเบียดเบียน สัมมาวาจาก็คือการไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด4อย่าง สัมมากัมมันตะคือศีล5 3ข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตที่ไม่ประกอบด้วยการเบียดเบียน สัมมาวายามะก็คือ การละ อกุศล อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้นความเพียร4อย่าง อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องละไปกุศลที่ยังไม่เกิดสร้างให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วประคองรักษาไว้ สัมมาสติตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรม คือสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิก็คือการเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน สี่ฌานนี้ คือสัมมาสมาธิในมรรคมีองค์8ตกลงแล้ว8ข้อนี้ใครทำให้เราได้ไหม ไม่ได้นะต้องทำเองเนาะ ตกลงแล้วกรรมเราต้องแก้กันเองนะ ก็คือฝึกกายวาจาจิตของเรานั่นเองวันนี้ได้ไปหลายเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย